แป๊บนึง เริ่ม
ต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการกลึงเกลียวนะครับ เมื่อกี้ผมได้ตั้ง ระยะพิษไปแล้ว หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อไปมากลึงเกลียวเลยนะครับ ก็เปิดรอบช้าๆนะครับ หรือเปิดรอบโลไว้นะครับ แล้วหมุนเข้าไปใกล้ๆชิ้นงานนะครับ ให้ปลายมีด ปลายสามเหลี่ยมแตะชิ้นงานนะครับ แตะประมาณนี้แล้วเราก็มากด ของแกน auto feed หรือแกนทำเกลียวนะครับ ตบลง เห็นว่ามันเริ่มทำเกลียวนะครับ ต่อไปถ้ามันไม่โดนแล้วนะครับ เราก็คลายออก แล้วกดมาที่ reverse นะครับ เพื่อกลับทิศทางหมุน ถ้าเราตบขึ้นแล้ว มันจะไม่เข้ารอยเดิมนะครับ เลยต้องใช้วิธีนี้ กลับ reverse forward เอาแทนนะครับ เราก็กลึงจนได้ระยะความลึกที่เราต้องการนะครับ ก็กลึงไปต่อเรื่อยๆนะครับ